สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกมโปเกสก้านะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับ กิจกรรมก็มาแล้วนะครับ สำหรับ ใครต้องการนะครับ master นะครับ มี มิวทูเกาะด้วยนะครับ ก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตัวที่จะเอาก็มิวทูเกาะน่าจะเป็นตัวต่อไปนะครับ ไม่มิวทูเกาะก็เป็นมิลาดนะครับ แต่ก็วันนี้นะครับก็จะมาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ มอนสเตอร์ใต้ทะเลลึกนะครับ มีอะไรบ้างยังไม่ได้ดูเลยนะครับ พวกนี้ก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ โอเค ครับ ก็ ผมมีเศษชิปอยู่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีชิปอยู่332นะครับ332ก็ขาดอีกอยู่ประมาณ68หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ68นะ โอเคก็จะมาแลกกันเลยนะครับ ต้องแลกเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ต้องแลกเท่าไหร่ ขอดูก่อนนะครับ ช่างมันนะ โอเค เดี๋ยวกดแลกแล้วค่อยกลับไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับขี้เกียจบวกลบคูณหารนะครับ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาดู70กว่า อุ๊ย จะพอไหมเนี่ย เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้70กว่า72น่าจะ80กว่า โอเค ต้องกดทีละน้อย แล้วเข้ามาดูอีกรอบหนึ่ง88โอเค น่าจะอีกสัก2หรือ3ครั้ง1 2ปาบเขานี่ โอเค ได้มาแล้วนะครับ มอนสเตอร์ใต้ทะเลลึกนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ รีวิวในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็แลกก่อนนะครับ ตัวนี้โจมตีเป็นอะไรนะครับ ขอดูก่อนนะครับ โจมตีเป็น Special Attack นะครับ Special Attack ก็ควรจะเป็นโบราณนะครับ นิสัย โอเค แต่ ตัวนี้ก็บวก Special Attack อยู่นะครับ ขอรีแล้วกันนะครับ หนึ่งครั้ง เอาไม่เปลี่ยนด้วย ลบ speed บวก def โอ้โห โคตรแย่ ไม่ได้ ก็เรียกมาเลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ มอนเตอร์ใต้ทะเลลึกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้เศษชิป 5,000 นะครับ แต่ก็ เห็นเพื่อนๆบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ผมก็ แลกมานะครับ ก็ แค่อยากได้เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ โอเค ก็ขอรีนิสัยนิดนึงนะครับ ใช้100จะติดโบราณให้หรือเปล่า โหย น่าจะเอาตัวแรก น่าจะเอาตั้งแต่ตอนแรกว่ะ มุทะลุนะครับ 200ผมจะไม่ขอรีนะครับ ผมจะรีแค่100พอนะครับ ไว้รีตอนไหนก็ได้นะครับ นิสัยมาบ่อยอยู่แล้วนะครับ แลกแสง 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 มีตัวที่เราจะเอาไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ ยังไงก็ไม่มี ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ ต้องรีเซ็ตนะครับ พวกนี้นะครับ ถึงจะออกมา ไม่งั้นก็ออกมาแค่ซ้ำๆเดิมๆนะครับ ตัวที่ยังไม่แลกแสงมีอีกหลายตัวนะครับ ขนาดโฮโอผมก็ยังไม่ได้แลกแสงไว้เลยนะครับ โอเค อยู่ไหนวะนี่ มอนเตอร์ใต้ทะเลลึกเรานะครับ ขอล็อกไว้ก่อนเลยนะครับ ที่ผมชอบนี่คืออันตินะครับ อย่างอื่นก็ ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ โอเค ก็ขอเอาไว้ ทำในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะวันนี้ก็มาแลกไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะใส่พวกนี้เข้าไปก่อนนะครับ โอเค กรุณาอ๋อเพิ่มความผูกพันโอเคเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับ โอเคก็ในถุงรางวัลนะครับก็จะมีของพวกนี้นะครับ ใครที่อยากทำประดับนะครับผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ยาทองดำนะครับ ถ้าจะทำประดับนะ เพราะว่ามันจะดีกว่าที่เราจะไปรีเซ็ตเอานะครับเพราะว่าประดับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าประดับมันหายากมากนะครับ ก็ให้ซื้อไว้เลยนะครับผมก็ ขอดูก่อนนะครับว่าวันนี้ใช้เพชรจะได้รับอะไรนะครับ อ๋อ ก็พอดีแหละนะครับ แต่คือไม่อยากจะใช้อ่ะ ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่คือต้อง เติมเติมเติมนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับเพราะผมไม่เติมอยู่แล้วเนาะ ถ้าคนดูมาแรกๆก็จะรู้นะครับว่าผมไม่ใช่สายเติมนะครับ ดูก่อนนะครับว่าจะปั้นหรือว่าจะถ่ายโอนนะครับเพราะว่าผมก็ อยากถ่ายโอนมากกว่านะ เพราะมีตัวที่ไม่ใช้อยู่นะครับ ก็เช่น2ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็ไม่น่าจะใช้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ทีมพลังจิตนะ ทีมบินนี่ผมก็น่าจะโละทิ้งนะครับน่าจะไม่ใช้แล้วแหละ สำหรับ เรกุซ่านะครับ ก็ไม่น่าจะใช้แล้วแหละนะแต่ก็ไม่ได้กดอะไรให้มากมายนะครับกดให้เยอะๆก็ตัวนี้นะครับ แต่ก็ นะ น่าจะถ่ายโอนแหละครับ น่าจะเป็นคลิปแรกที่จำเป็นต้องถ่ายโอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหลับฝันดีครับ